สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องแล้วแลง Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวน้ำตกผาระแงงเบิ่งระยะทางในการรถเฮาไม่ได้นะคะรถเฮาก็จอดอยู่นี่วันนี้ก็เลยอีอยู่200 เมตรค่ะแล้วพาเดี๋ยวยางไปนะคะเอามาเบิ่งว่ามันจะเป็นตามที่เฮาคาดหวังอยู่บ่ มันละงามอยู่บ่เธอแรกที่พวกเฮามา ปะคะไปเลย
เคยฟัง เออกับหูจัก
มันไม่ได้ทำงาน แต่ว่าเขา ไม่ได้ไปตัดเอาไป สองฝั่งทางนะคะก็จะมีน้ำไหลลงมา จากไหนก็ไม่รู้น่าจะจากภูเขา แนะนำนะคะถ้าใครอยากไปเที่ยวนะคะให้ขับรถกระบะมานะคะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่งั้นก็ถ้าเป็นรถเก๋งเหมือนพวกเราที่เข้าไม่ได้
ใครที่ชอบธรรมชาตินะคะ มาได้ เย็นบ่
เย็นดี
ย่างไปไก่อยู่บ่
เขาบอกว่าอีก200 เมตร
โอ้ยค่อยอิ่มข้าวแล้วมาย่าง
200 เมตรก็จะถึง อ๋อมันเป็นมันเหมือนมันน้ำเข้ามาตะโหยเนี่ย มันเป็นปลามันไหลลง ทาง โอ้ดูป่านี่เนาะเต็มเลย สองข้างทางก็จะมีแต่ต้นไม้นะคะ แล้วก็ป่า วันนี้น่าจะมีแต่พวกเราอยู่แล้วขึ้นมา ผู้ร่วมทริปของเรานะคะ วันนี้ ติ๊ง
ห้องน้ำไง
อันนี้คือห้องน้ำนะคะ
ใครจะเข้าห้องน้ำ
ใครอยากเข้าเข้าได้ค่ะ
ได้เลยนะครับ
เราเจอถังขยะแล้วอีกไม่นานเราก็จะถึงละเดินมาประมาณ100 เมตรละ
มันเป็นอะไรขึ้นไปหันโอ้นั่นนั่นนั่นขึ้นไปหัน
อุ้ยใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้ว
ปาดคือมาพร้อมแดดครับ
แดดก็ออก สองข้างทางนะคะ มีแต่ต้นไม้
ปากแดงมากเลยตอนนี้
ต้นไม้ แล้วก็
ผู้ร่วมเดินทาง
ผู้ร่วมเดินทางนะคะ ของเราวันนี้
มาค่ะมาค่ะ ขึ้นง่ายกว่าอันพวงค่ะเยอะ
แต่ว่าถ้าใครจะมาแนะนำนะคะ รถกระบะแล้วก็มอไซค์นะคะ รถเก๋งคือ เข้าไม่ได้เพราะว่าทางมันก็จะลำบากหน่อย มันจะเป็นป่ากว้าง
เอาไม่ได้ทานเอา
ใครรักธรรมชาตินะคะ สามารถมาเที่ยวได้
ชุดพร้อมมากเลย
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงจุดชมวิวละ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:45 นาที แดดกำลังเปรี้ยงๆ
ออกไปนี่จ้ะ จุดที่เต่านาทีเด้ มันไปนี่นะบอก
เดินไปเรื่อยๆ
เพลงเป็นจังหวะ
อะไรวะ ซ้อมไปภูกระดึง
มันเป็นอะไร
คาดว่าน่าจะถึงแล้ว
อยากเสียเจอ
อุ้ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนนั่นไงถึงแล้วจุดชมวิว
ผูกรถทางวัดเกิน
ถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์มาน่ะ
ถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์มาก็ไม่นานก็ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
ค่ายลูกเสือนะครับเดินทางไกลตรงนี้ อันนี้คือเราเดินทางไกลนะครับ เป็นการซ้อมเข้าค่ายลูกเสือนะครับ
ผู้ร่วมทีมแล้วผู้ร่วมทีมเราหายไปแล้วค่ะ3 คน
ขึ้นมานะครับ
ตอนนี้พวกเราขึ้นมาก่อน
โอ้ยไม่ได้เอาผ้าใบมา
เริ่มมีเสียงแล้ว อุ้ยนั่นละถึงแล้วถึงจุดเช็คอินละ
ขยะทุกขยะปะมาเอาผลิต
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่พวกเราก็เดินขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เนี่ยจุดชมวิวผาระแงง
หาลงเราไปส่ง
เหมือนเขากำลังจะก่อสร้าง
ไปทางเรือนี่นะ
นี่ ถึงแล้วนะคะ นี่วิว
งามเลย
โอ้แดดนะ
วิวสวยมากแต่ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ นี่นะคะวิวบริเวณรอบๆของ
โอ้
จุดชมวิว
โอ้ โอ้
น้ำตกผาระแงง
เลยดิ หัวกันเหรอ เอากับไฟคือเหมียว
ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้
ค่ะสำหรับใครที่สนใจจะมาเที่ยวนะคะผาระแงงอยู่ที่อำเภอนาคูนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับวันนี้พอแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย